สวัสดีค่ะ วันนี้ Happy ทำอาหารกับ Aj Boon Family นะคะ จะพาทุกๆคนนะคะ มาทำกินง่ายๆอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำหมูทอดกระเทียมพริกไทย ธรรมดาธรรมดาแต่อาจจะไม่ธรรมดา เพราะว่าอร่อยจนไม่อยากจะหยุดกินเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมีวัตถุดิบอะไรมั่งเรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะ ก็จะมีเนื้อหมูนะคะ วันนี้เราเลือกใช้หมูสันคอที่ติดมันนะคะ ค่ะ ค่ะ กระเทียม พริกไทย น้ำตาลทรายแดง ผงปรุงรส น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นหมูกันเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ เรามาดู ค่ะ เราจะหั่นหมูนะคะ เอาชิ้นพอดีคำของเรานะคะ เอาตามที่เราถนัดนะคะ เพราะว่าการทำอาหารมันไม่มีขีดจำกัดหรอกค่ะ เราไม่ต้องทำตามเป๊ะ เพราะว่าเราทำอาหารเราไม่ได้ซีร็อกเอกสารนะคะ เราไม่จำเป็นต้องทำเป๊ะก็ได้นะคะ ค่ะ เรามาตามที่เราทานเลยนะคะ เราก็จะหั่นนะคะ ตามที่เราชอบนะคะ เป็นชิ้นนะคะ พอดีคำของเราค่ะ นี่ค่ะ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะคะค่ะ หมูของเราได้หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามที่เราชอบเลยค่ะ ชิ้นพอดีคำนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอากระเทียมของเรามาตำนะคะ ค่ะ กระเทียมนะคะ ของเราจะเอากระเทียมมาตำ เพื่อที่เราจะไปทำกระเทียมเจียวนะคะ เจียว เอากระเทียมไปเจียวนะคะ ค่ะ ค่ะ เราได้แล้วนะคะ กระเทียมของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นนะคะ แล้วก็พักไว้แล้วเราจะนำพริกไทยของเรานะคะ มาตำต่อนะคะ เราจะนำพริกไทยของเราค่ะ ลงมาตำเลยค่ะตำให้ละเอียดเลยนะคะ เราจะนำไปหมักหมูของเราค่ะ เราได้วัตถุดิบทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาหมักหมูกันเลยค่ะ ก็จะมีหมูที่เราหั่นไว้นะคะ ซอสหอยนะคะ น้ำปลานะคะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสค่ะ สองช้อนชา น้ำตาลทราย สองช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราก็จะตักพริกไทยที่เราโขลกแล้วนะคะ ตำแล้วนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ เราจะแบ่งนะคะ มาใส่ในหมูของเรา แล้วเราจะหมักหมูของเรานะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ กับส่วนผสมต่างๆนะคะ เราจะคลุกให้มันเข้าเนื้อเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะหมักทิ้งไว้สัก สามสิบ นาทีนะคะ แล้วเราก็จะนำหมูที่เราหมักนะคะ มาทำหมูทอดกระเทียมพริกไทยเลยนะคะ ค่ะ เราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหมักหมูของเราทิ้งไว้สัก สามสิบ นาทีนะคะ ให้เครื่องปรุงต่างๆมันเข้าไปในเนื้อของหมูนะคะ ให้รสชาติมันจะได้กลมกล่อมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำหมูทอดกระเทียมพริกไทยอีกหลังจาก สามสิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาตั้งไฟนะคะ แล้วนำกระเทียมของเรามาเจียวรอหมูก่อนนะคะ เราจะใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันมันร้อนนะคะ เราจะเจียวกระเทียม เจียวกระเทียมนะคะ รอหมูหมักของเราค่ะ หมูที่เราหมักไว้นะคะ น้ำมันของเราเริ่มร้อนแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอากระเทียมของเราลงไปเลยค่ะค่ะ เราจะเจียวกระเทียมของเราให้หอมเหลืองเลยนะคะ กระเทียมของเราเหลืองแล้วนะคะ เราเอาเหลืองแค่นี้นะคะ เราไม่เหลืองกว่านี้นะคะ เดี๋ยวมันจะขมนะคะ จะไม่อร่อยนะคะค่ะ เสร็จแล้วเราจะเอาน้ำมันมาลงเลยนะคะ แล้วเราก็จะเอาหมูของเรานะคะ มาผัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาน้ำมันลงไปเลยนะคะ หมูของเราได้ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันร้อนสักเล็กน้อยนะคะ เราจะเอาหมูของเราลงเลยนะคะค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดหมูของเราไปจนให้มันตามที่เราพอใจเลยค่ะ ค่ะ หมูทอดกระเทียมพริกไทยของเราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมไปด้วยกันนะคะ หมูทอดกระเทียมพริกไทยของเราได้จบลงแล้วนะคะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ ง่ายๆนะคะ แต่ว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าอร่อยค่ะ อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ จะอร่อยหรือว่าไม่อร่อย เดี๋ยวเรามาชิมไปด้วยกันนะคะ ชิมไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ ค่ะ ค่ะ วันนี้อากาศร้อนอีกแล้วค่ะ ค่ะ เราก็มีเครื่องดื่มนะคะ คิดซะว่าสมมุติ สมมุตินะคะว่ามันเป็นวอดก้าค่ะ วอดก้าไทยแลนด์นะคะ ค่ะ พูดดังไม่ได้ค่ะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวชิม เดี๋ยวจิบน้ำสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมค่ะ อืม กินอะไรก็อร่อยไปหมดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมนะคะ หมูทอดกระเทียมพริกไทยของเรานะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ กลิ่นนี่หอมนะคะ โชยไปสามบ้านแปดบ้านเลยค่ะ แถวนี้คงได้กลิ่นหมูทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ อร่อยค่ะ หอมค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมนะคะ อืม อร่อยค่ะ ใช้ได้นะคะ หมูนุ่มนะคะ กระเทียมก็กรอบค่ะ เข้ากันเข้ากันนะคะ ลองทำทานดูนะคะ ค่ะ กูดค่ะ very nice นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะ ยังไงก็ลองทำทานดูนะคะ ถ้ากินกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าข้าวเหนียวยิ่งอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ค่ะ เวลาบนโลกใบนี้นะคะ มีแค่เมื่อวานนี้ ที่เราใช้ไปแล้วนะคะ แล้วก็มีวันนี้นะคะที่เรายังใช้อยู่นะคะ แต่ว่า แล้วก็มีวันอีกวันหนึ่งก็คือพรุ่งนี้นะคะ ที่เราไม่รู้ว่าเราจะได้ใช้หรือเปล่านะคะ ทำอะไรก็ได้นะคะ ที่ทำแล้วมีความสุขนะคะ แล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นนะคะ แล้วก็ไม่ทำความเดือดร้อนให้คนอื่นนะคะ ค่ะ อ่า จงใช้มันนะคะ ให้คุ้มค่า ให้มีคุณค่านะคะ เวลาที่เราเหลืออยู่นะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้ของ Aj Boon Family นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดนะคะ คลิปต่อๆไปของ Aj Boon Family นะคะ ค่ะ Thank you for watching my video and click like. If you like and happy, please subscribe. Thank you. See you for next video. Bye.